ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ @richmanshop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม 2. เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น 3. เลือกแพ็คที่อยากจะเติม 4. เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ 5. กด Copy Link URL ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน 100% ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็หลังจากคลิปที่แล้วที่กระผมได้ทำการ Review ตัวละครใหม่ระดับ SSR พรหมยุทธ์ม้าน้ำไปวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการจัดสุ่มกาชาตัวละครตัวนี้กันบ้างนะฮะซึ่งเอาเข้าจริงจากใจของผมก็ไม่ค่อยอยากจะสุ่มสักเท่าไหร่นะเนื่องจากหลังจากตัวละครตัวนี้มันเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวละคร SP อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเสือถ้าจำไม่ผิดตัวเสือร่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นร่างที่ combo คู่กันระหว่างจูชิงกับไต้มู่ไปนะแต่ไม่มั่นใจว่ามันจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าอาจจะมีปู่เจ็ดมาคั่นก่อนกั้นเวลาหรืออาจจะมีตัวละครตัวอะไรสักตัวหนึ่งมาคั่นก่อนก็ค่อยไปว่ากันไปแต่เห็นมีคนบอกว่ามันจะมาในเร็วๆนี้ตามมาแบบติดๆเนี่ยแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลการันตีกันสักหน่อยฮะสำหรับ30ใบแรกตั๋วสุ่มวิญญาจารย์ขั้นสูงไปเลย1ชิ้น45ใบได้รับอีก1ชิ้น70ใบได้รับอีก1ชิ้น120ใบ gift set กระดูกขั้นสูงนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะกระดูกส่วนหัว3ดาวหรือจะเลือกเป็นแก่นสำคัญตัวนี้ก็ได้190ใบจัดไปเลย gift set ม้าน้ำกระดูกเฉพาะ 100,000 ปีระดับ SP แบบแจ่มๆจุกๆครับผมสำหรับใครที่เปิดมาถึงณตอนนี้แนะนำให้เลือกกระดูกเฉพาะไว้นะจะเป็นอะไรที่ดีมากมากส่วนนอกนั้นก็จะเป็นการ์ดสุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีหนักว่องไว support ควบคุมแท้งมีหมดครับผมไปเลือกกันเอาเองนะและอันสุดท้ายการการันตี300ใบ gift set กระดูกม้าน้ำเหมือนกันครับผมแต่ในเซตนี้จะเป็นแขนซ้าย SP 100,000 ปีนะฮะก็ความสามารถก็จะมีตามนี้เพื่อนๆลองไปอ่านกันดูนะส่วนอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นการเลือกกระดูกวิญญาณนะครับผมจำนวน4ดาวคือเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมด300ใบคือดีที่สุดหากใครที่ตั๋วเปิดไม่ถึงผมแนะนำว่าให้ข้ามไปก่อนจะดีที่สุดนะหรือไม่ก็ลองมาดูแพ็คโปรโมชั่นในการเติมก็ได้เพราะนะตอนนี้เขามีโบนัสรายวันอยู่นะครับผมจำนวน19บาทนะได้รับตั๋วเปิด3ใบแล้วก็เป็นแพ็คแบบ10วันนะครับผมได้ตั๋ววันละ4ใบจะอยู่ที่329บาทตั๋วเราจะได้สูงสุดคือ40ใบหากเพื่อนๆเติมกับทาง Richman Shop ราคามันก็จะถูกกว่าในเกมค่อนข้างที่จะเยอะแนะนำให้ลองเข้าไปใช้บริการกันดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมถังซาน ROV One Punch Man หรืออื่นๆเกมมือถือรองรับเพียบส่วนแพ็คเพชรก็จะมีตั้งแต่168 เม็ด298 เม็ดและ 1,880 เมตรใครรวยเพชรมาจัดกันได้ 3 แพ็คนี้ และก็ก่อนที่จะเปิดผมเองก็ขอแจ้งสาเหตุสักนิดนึง บางคนอาจจะเห็นรูปเมาส์ผมเป็นดำๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ เป็นรูปเมาส์มิกุแต่มันเป็นสีดำอันเนี้ยผมต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากมันมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้เรื่องโปรแกรม Shadow Play ที่ติดมากับ NVIDIA เมื่อก่อนนะเวลาอัดคลิปมันจะไม่เป็นนะ แต่เนี่ยพอผมไปอัปเดตเวอร์ชันมาใหม่หรือไปลบลงใหม่ มันเป็นเลยฮะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปแก้ยังไงนะ พอดีหาวิธีแก้แล้วก็ไม่ได้นะฮะ ถ้ามันเป็นไอคอนเมาส์ที่เราตกแต่งเอาเองเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปเมาส์ที่อยู่ภายในเกม อันนั้นจะขึ้นตามปกติ แปลกใจเหมือนกัน ใครมีวิธีแก้แนะนำมาบอกผมได้นะจ๊ะ หลังจากบ่นไปเป็นที่เรียบร้อยก็จัดกันมาก่อนเลยครับ10 ใบแบบเน้นๆ ขอเน้นๆนะสีทองมาโอ้โห เป็นยังไง สีทองจริงๆครับผม ทองหยิบทองหยอกไปเลยนะจู่จกนี้ โอ้โห ช่างทองเหลือเกิน จัดกันไปต่ออีก10 ใบอย่ารอช้าจ้ะ เพราะเดี๋ยวการการันตีสีทองมันจะเคลื่อน รอบนี้ก็ยังคงทองเหมือนเดิม <laughs> อารมณ์เหมือนปลอบใจตัวเองนะ บางคนผมเห็นเขาคอมเมนต์นี่20 ใบ 30 ใบ 60 ใบได้แล้ว มาดูของผมกันบ้างฮะว่าจะโดนไปทั้งหมดกี่ใบ เพราะว่าตั๋วก็ไม่ถึง300ด้วยฮะ จัดกันมาอีกแล้วครับสำหรับสีม่วง 2 ตัวแบบเน้นๆพักหลังๆดวงเกลือมากครับบอกตามตรง รอบนี้รอบที่4จัดกันมาครับผมสีทองสัก2ฮะ แล้วก็ มันช่างสีทองจริงๆ 40 ใบแล้วนะคุณผู้ชมแหมกะจะเอาการันตี70เลยหรือไม่ดีนะผมว่ามานงมาน้ำขอสัก3ดาวก็ยังแจ่มจัดกันมาครับรอบนี้สีทองมา2จริงๆครับแล้วก็ยังไงเอ่ยพรหมยุทธ์โอ้โห ดีงามพรหมยุทธ์เออหลง
别倒在我面前，除非你想变成焦炭。
น้องมังกรไฟ5ดาวไปแล้วมาทำไมก็ไม่รู้ครับพี่โอ้ my god โอ้ส่องทองขนาดนี้แต่ดูตัวละครสิครับ
最锋利的刀刃。
มันมีหมดแล้วอาจารย์น้องๆไอ้ที่หายโอ้โหการันตีทั้งทีเอาความเกลือมาแบบจุกๆจัดกันไปต่อครับอีก10ใบฮะโอ้โหอาจารย์เออหลงหมุนดีๆหน่อยขอสีทองแบบติดๆได้ไหมโอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยขอสีทองติดๆสัก3ตัวปะขอสัก3ตัวสีทองจัดกันมาครับผมเออหลงโอ้โหอันนี้มันสีม่วงไอ้ชิบหายดูดิอะไรมันจะเกลือขนาดนี้10ใบสุดท้ายครับ10ใบสุดท้ายนะเวลานี้นะจุดๆนี้ขอแบบเด่นๆครับผมนี่ไง10ใบสุดท้ายเป็นยังไงล่ะเด่นสีม่วงไปเลยมึง อย่างสุดเกลือนี่เค็มปริ๊ดแต่ยังดียังได้การการันตีมาอยู่ครับผม80ใบตรงนี้ก็กดรับกันมาแล้วก็มาทำการสุ่มแบบรวดเร็วไปเลยเอาเฮ้ยแล้วก็มาเฉยโอ้โห มันมาออกตรงนี้นี่เองครับน้องๆ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วผมมายุดมาน้ำปะเทอมาตรงนี้นั่นเองแม่ มันช่างดีจริงๆเลยแชร์ขออีกสักใบหนึ่งฮะยังไงดีโอ้โห
东方好为我燃烧了。
หัวอู่มาทำไมก็ไม่รู้แล้วก็ใบสุดท้ายครับณจุดๆนี้
一笑倾城，
หูเรียนหน้ามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องคนนี้จะบอกว่าหอยหลอดก็ว่าได้นะแต่อย่างน้อยเรายังได้อยู่ครับพรหมยุทธ์ม้าน้ำโชคดีที่มันยังมาให้นะเนี่ยปลดล็อกสายสัมพันธ์ไปเลยนะจุดๆนี้อย่างน้อยได้3ดาวก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมบอกตามตรงถ้าให้นับดูโดยรวมผมโดนไปแค่80ใบเท่านั้นนะสำหรับพรหมยุทธ์ม้าน้ำแล้วก็วงแหวน100,000
笑倾城。
ปีโอ้โหอยากได้มากแต่ขาดตั๋วอีกเยอะเลยฮะผมก็กะว่าจะเปิดให้ได้สักประมาณ120แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆมันต้อง300ว่ะคุณผู้ชมกระดูกแขนซ้ายคือมันแจ่มอะมันแจ่มมากๆฮะไอตัวนี้แต่จะทำไงได้อะเพชรเรามีไม่พอแพ็คเติมเงินก็มีอยู่แค่2แพ็คโคตรน้อยมาอัพดาวจู่ชิงแล้วกันได้เป็น5ดาวแดงแล้วโอ้โห ลูกรักของพ่อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้เพราะว่า PVP Meta นี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยตอนนี้ขาดตั๋วอีก2ใบก็ได้10ใบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไปลงดันโรงเรียนในพวกนี้ก่อนเพราะแต่ละดันอันเนี้ยมันจะได้ตั๋วฟรี1ใบนะมาครับตั๋วครบแล้ว50ใบ10ใบนี้ผมขอได้ไหมวงแหวน100,000 ปีมาลงมาน้ำไม่เอาเลยฮะอยากได้แสนปีเน้นๆครับบอกเลยจากใจ100,000 ปีขอหน่อยสีทองมาเน้นๆ 12% เปลี่ยนเข้าไปโอ้โหมาแล้วฮะยังไงดีตัวนี้100,000 ปีโอ้โห ดันเป็นน้องหกปีกเฉยเลยมาทำไมวะไอ้หอย <laughs> ไม่ได้อยากได้เลยคือกากมากหกปีกล่างนี้โอ้โห โคตรน่าเสียดายแสนปีก็ไม่ได้มาน้ำก็ไม่โผล่โอ้ยหอยนางรมจริงๆเอาเป็นว่าสำหรับดวงในวันนี้ของผมก็ได้เจ้าตัวม้าน้ำมาไว้เพียงแค่3ดาวเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนตู้จะหมดเวลาจะมาจัดเพิ่มเติมไปอีกหวังว่าครั้งนี้100,000 ปีเป็นของผมอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้และท้ายที่สุดก็เหมือนเดิมเลยนะครับก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้จัดกันไป
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.